สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Art and Play อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เอนำเรื่องราวของ CatNap มาให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย CatNap หรือที่รู้จักกันในชื่อ Experiment หนึ่งหนึ่งแปดแปด ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ก่อนจะกลายมาเป็น CatNap เขาคือเด็กชายกำพร้าคนหนึ่ง ชื่อทีโอดอร์แกรมเบล ทีโอดอร์แกรมเบลเป็นเด็กชายอายุเจ็ดขวบที่มีผิวสีแทน ผมสีน้ำตาลหยิก และดวงตาสีน้ำตาล เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีดำ โดยในภาพเผยให้เห็นว่าเขาใส่กางเกงขาสั้น ส่วนเสื้อเชิ้ตเป็นแขนยาวติดกระดุมสีน้ำเงินดำ ส่วนที่เหลือของร่างกายก็ค่อนข้างปกติสำหรับเด็กวัยเดียวกันกับเขา ในเกม ทีโอดอร์แกรมเบล ซึ่งรับบทเป็นเด็กไร้เดียงสาและซุกซน ถูกหลอกให้ก่อวินาศกรรม Playtime Corporation เขาถูกครอบงำโดย The Prototype โดยไม่รู้ตัว และความสัมพันธ์นี้เริ่มหนักขึ้นเมื่อทีโอดอร์แกรมเบลทำร้ายตัวเอง ท้ายที่สุด ทีโอดอร์แกรมเบลก็กลายเป็น CatNap ในเวอร์ชัน Bigger Body และกลายเป็นผู้ติดตามหรือผู้รับใช้ของ The Prototype อย่างเต็มตัว รูปร่างของ CatNap ในตอนนี้มี สี่ แบบ แต่ละเวอร์ชันมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง CatNap เวอร์ชัน Bigger Body หรือรูปร่างขนาดใหญ่มหึมา มีลักษณะคล้ายสิ่งมีชีวิตแมวที่ปกคลุมไปด้วยขนสีม่วง ดวงตาของมันแสดงรูม่านตาสีดำ ล้อมรอบด้วยขอบสีขาว และจมูกที่เหมือนแมว ปากของ CatNap สามารถอ้ากว้างไร้ฟัน ก่อให้เกิดความว่างเปล่าเหมือนเหวมืดสนิท อุ้งเท้ามหึมาแต่ละอันมีกรงเล็บสีดำแหลมคม และแขนขาที่ยาวเหยียดดูเหมือนเย็บหลวมๆที่ข้อต่อ เนื้อตัวผอมแห้งยังไม่เป็นสัดส่วน เพื่อให้เห็นซี่โครงและกระดูกเชิงกรานใต้ผิวหนัง รอบคอมีซิปเมลานอยสีดำบางๆ ห้อยยาวลงมาที่หน้าอก คล้ายกับเครื่องรางรูปพระจันทร์เสี้ยว สีเหลืองหม่น สอง CatNap ในรูปแบบที่ไม่เป็นมิตร CatNap จะปรากฏตัวที่น่าหลอกหลอนมากขึ้น ด้วยผิวสีเทาที่ดูป่วย เวอร์ชันโครงกระดูกของเขานี้ แสดงให้เห็นถึงลักษณะโครงกระดูกของเขาที่เพิ่มขึ้น ขาของเขาดูเหมือนกระดูกเปื่อยๆ หรือหนังหุ้มกระดูกไม่มีรูปร่างเหมือนเนื้อหรือขน ส่วนที่น่าทึ่งที่สุดของการเปลี่ยนแปลงอาจเห็นได้จากปากของเขา ซึ่งขยายออกได้จนน่าตกใจ เกินกว่าความยาวของลำตัวของเขา ในทางกลับกัน เนื้อตัวของเขามีความคล้ายคลึงกับสเตโกซอรัส ซึ่งมีลักษณะคล้ายกิ้งก่ามีหลังคา เป็นไดโนเสาร์กินพืช จำพวกออนิทิเซีย และเป็นไดโนเสาร์จำพวกแรกของโลกที่มีเกราะป้องกันตัวอาศัยอยู่ในยุคจูราสสิก สาม รูปร่างของเล่นของ CatNap เป็นแมวขนสีม่วงเหมือนมนุษย์ มีตาสีดำ หูสามเหลี่ยม จมูกสีดำ และหางที่ยาวมาก อุ้งเท้าของเขามีสีม่วงเข้มกว่า คล้ายกับด้านในหูของเขา เช่นเดียวกับ Smiling Critter อื่นๆ CatNap นั้นมีรอยยิ้มกว้างไร้ฟัน โดยมีท่ออากาศสีเทาเล็กๆ ติดอยู่ด้านข้างใน เนื้อตัวของเขามีเส้นซิปพาดผ่าน ส่วนของร่างกายทั้งหมด โดยมีซิปที่มีจี้รูปพระจันทร์เสี้ยวสีเหลือง สี่ รูปลักษณ์การ์ตูนของ CatNap นั้นเหมือนกับรูปลักษณ์ของเล่นของ CatNap เกือบทุกอย่าง แม้ว่าจะถอดซิปไลน์ออกแล้ว แต่จะมีรูม่านตาสีขาวเพิ่มขึ้น และตอนนี้จี้ซิปก็ติดอยู่กับสร้อยคอสีดำ บุคลิกภาพของ CatNap เดิมทีนั้น CatNap ถูกระบุว่ามีนิสัยน่ารัก เชื่อฟังอ่อนโยนขี้อาย และน่าประทับใจอย่างมาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว CatNap ค่อนข้างสงบและจริงจังกับงานดูแล Playcare ของเขาอย่างมาก เนื่องจากเขาต้องการให้แน่ใจว่าเพื่อนๆของเขาได้รับการพักผ่อนบนเตียงอย่างเหมาะสมตามที่ต้องการ และสามารถดูแลความต้องการของเด็กๆได้อย่างง่ายๆ CatNap เวอร์ชัน Bigger Body เขาอุทิศตนอย่างแรงกล้าให้กับ Prototype ผู้ที่กล้าต่อต้าน Prototype แม้กระทั่งมัสคอตของเล่นจะถูกตราหน้าว่าเป็นคนนอกรีต และต้องเผชิญกับผลที่ตามมาอันเลวร้าย นับตั้งแต่ที่เขาถูกสร้างขึ้น CatNap เชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่า จุดประสงค์สูงสุดของเขาคือ การรับใช้และเชื่อฟังบุคคลปริศนาที่เรียกว่า หนึ่งศูนย์ศูนย์หก หรือ Prototype แม้ว่าลักษณะที่แท้จริงของวัตถุนี้ ยังคงปกคลุมไปด้วยความลึกลับก็ตาม ในเกม Chapter สาม ขณะสำรวจถ้ำมีภาพ CatNap กำลังยืนสวดมนต์อย่างแรงกล้าณศาลเจ้า ที่อุทิศตนให้กับ The Prototype เมื่อมาถึงบทสรุปนี้ Prototype ก็ปรากฏตัวขึ้น และ CatNap ก็แสดงท่าคุกเข่า ดูเหมือนว่าจะสื่อถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน และความภักดีของเขา ต่อร่างของการแสดงความเคารพนี้ การอุทิศตนของเขาต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก หรือ Prototype น่าจะเป็นมิตรภาพเวอร์ชันพัฒนาระหว่าง ทีโอดอร์ แกรมเบล และ Prototype การเผชิญหน้าครั้งที่สองที่ผู้เล่นมีกับ CatNap คือภายใน Home Sweet Home เมื่อผู้เล่นเดินผ่านควันสีแดงโดยไม่รู้ตัว ดูเหมือนว่าผู้เล่นจะถูกส่งเข้าไปใน Home Sweet Home เวอร์ชันคล้ายเขาวงกต ขณะที่พวกเขาเดินผ่านเขาวงกตนี้ พวกเขาได้ยินรายงานข่าวเกี่ยวกับศพที่ถูกพบในคฤหาสน์ของเอลเลียต ลุกวิด รายงานระบุว่าเพื่อนบ้านของลุกวิด สังเกตเห็นเขาออกเดินทางในตอนเช้าและกลับมาตอนดึก นอกจากนี้เขายังแอบมองผู้เล่นที่อยู่หลังประตูก่อนที่จะหายไป หลังจากที่ออลลี่บอกให้ผู้เล่นวิ่งหนี นอกจากนี้ CatNap ปรากฏตัวครั้งสำคัญในสำนักงานที่ปรึกษา โดยพบเห็นเขาคว้าบันโซบันนี่เวอร์ชั่นจิ๋วเป็นครั้งแรก เมื่อมันพยายามจะหนีจากเขา แต่กลับสลบไปจากควันสีดำในภายหลัง หลังจากนั้นเขาก็กระโดดใส่ผู้เล่นทันที ก่อนที่จะส่งพวกเขาเข้าสู่ภาวะมึนงง ในขณะที่ผู้เล่นตกลึกลงไปในวังวนนี้ ภาพย้อนอดีตในโรงงาน Playtime Corporation ก็เริ่มฉายแววไปที่ดวงตาของผู้เล่น เขาถามเกี่ยวกับสถานะปัจจุบันของเหยื่อในโรงงาน และก็ตอบคำถามของพวกเขาอย่างคลุมเครือ ด้วยการทำให้ผู้เล่นได้เห็นสถานที่ที่คุ้นเคย เช่น ทางเข้า ล็อบบี้หลัก Home Sweet Home และโรงละคร ในระหว่างลำดับสุดท้ายของฉากซีนนี้ CatNap ใช้มุมมองของฮักกี้วักกี้เป็นคำตอบที่คลุมเครือต่อแรงจูงใจของของเล่น โดยแสดงให้เห็นว่าฮักกี้อยู่ภายใต้ความโกรธเกรี้ยวของโปรโตไทป์ในขณะที่แขนอันใหญ่โตของ CatNap โอบกอดฮักกี้วักกี้ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาอยู่ภายใต้โปรโตไทป์เช่นเดียวกับของเล่นอื่นๆ เมื่อตื่นขึ้นมาจากอาการประสาทหลอนนี้ ผู้เล่นจะได้รับโทรศัพท์จาก CatNap เพื่อขอให้พวกเขาออกจากเพแคร์ไม่เช่นนั้นโปรโตไทป์จะมาฆ่าพวกเขา และนี่ก็คือบางส่วนของช่วงเหตุการณ์ที่สำคัญของ CatNap ว่า CatNap เป็นใครมาจากไหน และบทสรุปของเกมจะเป็นยังไง ก็โปรดติดตามกันต่อไปนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวของ CatNap หรือที่รู้จักกันในชื่อ Experiment หนึ่งหนึ่งแปดแปด พี่เอหวังว่าทุกๆคนจะได้รับความสนุกและความบันเทิงกันนะคะ หลังจบคลิป อย่าลืมชมภาพ fan art ที่ผู้ส่งมากันค่ะสวยแล้วก็เท่มากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย